สวัสดีครับนี่ก็จะเป็นคลิป การแก้ไขนะครับในกรณีที่ ตัว แผ่นซีทัชสำหรับติดก้านโยกมันแปะไม่อยู่นะครับ ก็ ให้หาแท่งอะไรกลมๆที่มันเล็กกว่าตัวก้านโยกของเรานะครับเอามาแล้วก็ ก่อนที่จะลอกตัวแผ่นซีทัชออกเนี่ยให้ เอาตัวแผ่นซีทัชมาพันรอบแท่งกลมๆอาจจะเป็นตะเกียบหรือดินสออะไรก็ได้ครับ พันมันลงไป แล้วก็ม้วนม้วนม้วนครับ ตัวแผ่นซีทัชมันก็จะ เหมือนว่าเข้าโค้งนะครับเข้าโค้งดีขึ้น ก็ ลองม้วนจากสองด้านนะตะกี้พันจากด้านสีเขียวเข้าไปก่อนนี้ผมจะพันจากสีขาวเข้าไปก่อน ครับ ทีนี้ตัวแผ่นซีทัชของเรามันก็จะ อ่อนตัวโค้งและมันจะเกิดการดีด ลอกออกมาได้ยากขึ้นนะครับ พอเป็นโค้งๆนี้แล้วเราก็ลอกสติกตัว liner ด้านหลังออก ครับผมแล้วค่อยเอามาแปะลงไปกับ ก้านโยกของเรา นะครับ เท่านี้ตัวแผ่นซีทัชมันก็จะ ไม่ดีดหลุดออกมานะครับ ครับผม แค่นี้เองครับ ก็พยายามหาตัวแท่งให้มันเล็กกว่าตัว ก้านโยกของเราเยอะๆหน่อยอย่างเช่นอย่างนี้ เทียบดูกับตัว ดินสอที่ผมเอามาใช้ม้วนเนี่ยจะเล็กกว่าเยอะนะครับ พอม้วนเนี่ยตัวแผ่นมันก็จะโค้งเข้าโค้งแล้วมันจะเกิดการดีดน้อยลงครับ ขอบคุณครับ